รวมพลัง ลาเพิ่นเอิ้นว่ารวมพลังใส่ ลามาขับก็แม่แฟนฟัง ได้สนุกนอทั่วหน้าทั้งลุงป้าดอกยาลาน
มีตัวนี้บ่
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกน้ำกันเลย สารพันแนวสียังลองส่งแฟนก็ค่อยปลื้ม
อ่าลาหน่อย
ลาบอกเคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮา
อุ้ย องค์หญิงมาแล้ว
เด้อน้องเด้อไอายพี่ มาสัมพันธไมตรี ลึงแก่นซุ่มลึงแก่นซุ่มพี่น้องไทยเฮานี่ คู่สู่คนเด้อละแฟน
เสียงเสียงก็เสียงไปใส่มือละ
โอ้ย ละนะ เอาฉากต่อไป
เอาแล้วละติ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉากแล้วจะไปติวเป็นก่อนเป็นก่อนวัดเราเป็นเรื่องเอาเรื่องเขา ฉากต่อไปเป็นฉากใดฉากแม่อัคคี
อาคี
ได้ยินข่าวสิไหม
อาคี อาคี
อย่าพากันหนีไม่ตอนจะหนีไปหา
โอค่ะ
แค้นแค้นแค้น ละอีน้องเบียร์มาแล้ว มาเอาแนวน้ำบ่อาบไปไว้
จะบอกความจริงเขาไรพอ
มาโอ้บ่
และแสนสบายหายหอน หลายเดือนปี ในใจนั่งกะหากสวง อาคีนางบ่หอนได้นอนข้างพี่พระองค์
บ่บอกน้ำลายหน่อยดอกมื้อนี้
อาคีนางบ่หอนได้นอน
เมื่อย จอบพอดีดีเนาะ
องค์
สิบห้าสิบหกคลิปพุ่น
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ในมือนี้พ่อปันฝ่าผ้าปองฟาดลงใส่ ในกระบาลเออ และทั้งสนมเสนาบอกอีนางว่ามีเรื่อง บอกอีนาง ว่ามี เรื่อง
จักสิถ่ายหยังน้อยพี่น้องเบิ่งมีซ้ำนี่
ไทย
ว่าจังใดพวกเจ้า
ไทยกันสองคน
พวกเจ้ามีเรื่องอีหยัง
ไอ้ไทยยังไงคนเบิ่ง เออ
เกิดเรื่องไงแล้วเจ้าค่ะ
ย่าแม่ย่าแม่เกิดเรื่องไงแล้วเจ้าค่ะย่าแม่เจ้าค่ะ แม่นี่หยังแม่นี่หยังของพวกเจ้านี่ แม่นี่หยังมูเจ้าคือพากันมาหนาตาหนาตาตื้นหนาตาตื้น แม่นี่หยังมูเจ้าคือมาตาหนาตื้นตาท่วงแท้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมตอนที่ล้ำจบปั๊บ ปั๊บยังไม่ทันเห็นอีหยังเลย
สมมติหนูล่ำจบแล้ว
เออ
ย่าแม่ย่าแม่เจ้าค่ะย่าแม่เจ้าค่ะมีเรื่องไงแล้วเจ้าค่ะ แม่เรื่องอีหยัง
อัคคีออกจากฉาก
มูเจ้าคือมาหนาตื้นหนาท่วงแท้เว่า
อากี้ออกเบิดขึ้น
กับปิยพรนี่แม่นบ่
ให้เราฟังเบิ่งกันน่ะ
แมน
ย่าแม่เจ้าค่ะตอนนี้นะกุมารทั้งสี่นั้นยังบ่ทันได้ตายนะเจ้าค่ะ
จักฉากเกาะ หกฉาก
ฮะ
ตายบ่
มันเป็นไปได้จังได เป็นไปแล้วเพคะเพราะว่า
น้องสองสาก
ฉากเดียวพอ
ตากับยายอยู่สวนนั่นเก็บไปเลี้ยงไว้
เอาไปเบื่อเด็กหน่อยบ่นี่
บ่บ่เบื่อแล้วน้องเป็นคนดีเด้
ย่าแม่สิจัดการจังใดกันเพคะเรื่องนี้นะมันบ่
แม่นบ่
แมนข่อย
เป็นความจริงแม่นบ่
เจ้าต้องไปเบื่อเด็กหน่อยดิ
ข่อยบ่ได้เบื่อข่อยออกน้ำจุลมณี
ตายแล้วตายแล้ว เขาต้องรีบจัดการเลย
ข่อยเป็นอามาจุลมณีพี่ซุ่มไปเบื่อ
บ่ได้บ่ได้
อ๋อ
ไป
แบบนี้น่ะ
อ๋ออ๋อ
พ่น
บ่าวเอกบ่
เอาจังซี่
น้องชายเจ้าพุ่น
ไส
เบาเอก
มันไปไสนี่
ตายแล้ว
โอ้เมื่อยเด้
บ่มาสองสามมื้อแล้ว
ฝากไปถึงบ่าวเอกเด้อ
ฝากในเด้อเอาฝากฝาก
ฝากไปถึงบ่าวเอกแหน่เด้อ
มันไม่ตาย
ฌาปนกิจมื้อใดก็บอกแหน่
ย่าแม่เจ้าค่ะตอนนี้น่ะกุมารทั้ง
มาสอบแน่มาสอบ
เออ
สี่
แน่
มาซ้อมแหน่
องค์นั้นยังบ่ทันได้ตายเพคะยังมีชีวิตอยู่เพคะ
เงือดไหลาย
มันเป็นไปได้จังไหน เป็นไปแล้วเพคะตากับยายอยู่สวนนั้นเก็บไปเลี้ยงไว้ย่าแม่เสียจังใดดีเพคะเรื่องนี้ตายไม่ตายนะเพคะเฮาน่ะนะ เขาก็อุตส่าห์จับมันลอยน้ำไปแล้วเด้ มันเป็นอย่างมันคือบ่ตาย มันเป็นม่านหัวใจฉัน เรื่องนี้มันว่าเป็นความจริงเป็นบ่สนม มันเป็นจริงแล้วเพคะย่าแม่สิเช็ดจังใดเพคะ บ่ได้บ่ได้ เฮาต้องรีบเลย เอาจังสี่เอาจังสี่ วางแผนให้พวกเจ้าน่ะ จัดการเตรียมยาพิษ ไปใส่ขนมไปหลอกล่อให้พวกมันกิน
ถ้ากูสิถ่ายหยัง
ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้นะ
ถ้า ถ้ากูสิถ่ายหยังต้นเอ้ยเบิ่งให้ได้เด้อพี่น้อง
ให้คนอื่นเขาทายนำแน่ยาย
ฮะโอ้ย
เอาจังสี่เอาจังสี่เฮามาปรึกษากันก่อน เล่าว่า
ได้ยังรับได้ยัง
ฟัง ก็เกือบ
ตัวใดว่า
เหลือเหลือติวก็น่าจะดีขึ้น
เออรอรอติวรอติวเอาให้ได้นะ
เขาต้องมาปรึกษากัน เอาจังสี่
เอาให้ได้เอาให้ได้เด็กหลายวันอยู่
มันเป็นอีหลีติสนมแม่น้อง เขาน่ะอุตส่าห์เอามันไปลอยน้ำแล้วเขาก็คิดว่ามันตายไปแล้วเด้ มันยังมีชีวิตอีกอยู่บ่ นั่นแหละเพคะ
วันนี้จัดเต็มมากเลยครับแต่ละ
เอาจังสี่เอาจังสี่ ว่าไม่ได้ไปค่ะฟังแผนไปค่ะ เฮาว่า พวกเจ้าเนี่ย ต้องไปเตรียมยาพิษดีบ่แม่นแม่นแม่น อย่าพิษเพคะ ไปเตรียมยาพิษแล้วเอาไปใส่ขนม ไปหลอกล่อให้พวกมันกิน หลอกล่อเพคะ และก็ เออไปหลอกล่อให้มันกิน ขั้นขืนปล่อยไว้แบบนี้นะไพ่ต้องมาหอดหมอแท้แน่นอน ตายอย่างเดียวเพคะนั่นแล้ว
หลายรูปหลายองค์
แล้วก็อัดลิ้นปีห่อลิ้นแค้นให้มันดีเลย ห่อลิ้นแคน
อีกแล้ว
ถ่ายรถดอกบ่มีแนวถ่าย พี่น้องเอ้ยรถงามงาม บีเอ็มดับเบิลยู
นี่นะ แม่ละเขาอุตส่าห์มันเป็นร้อยน้ำนี่มันยังบ่ตายอีกอยู่บ่มันบ่ตายไปมันเปิดไม่ เอาจังสี่จังสี่ เขามีความคิดหนึ่ง อันไหนไปคะ เราว่า ให้ยายจอยน่ะไปเตรียมยาพิษ เตรียมยาพิษ แล้วก็ไปหลอกล่อแล้วก็เอาไปใส่กระดูกงัว
เข็มเข็ม ฮอดฉากแล้ว ฮอดฉากแล้ว
ได้หลายปีปทุมมามาเล่ายัง คอยเลี้ยงหมูให้พ่อจ้า และคิดน้ำแต่บุตรตา ลูกออกมา บ่ได้เลี้ยง คือไทยบ้านผู้อื่นเขา นี่ไหมลำสิไหมลูก
ได้หลายปีปทุมมามาเล่ายังไว้เลี้ยงหมู อย่าอย่างลง ได้หลายปีปทุมมามาเล่ายัง
โอ้ย ทายทักทายเนี่ยเห็นเนาะ ใครจะซื้อเลยบ่ปากบ่ถือกล่องย่างซื้อๆนี่
เอาคนเว้าหลายอยู่เนาะ เบิ่งไดมอนด์เด้มันยังอยู่ซื่อๆอยู่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ลำน้ำใหม่นะ
โอ้อาล่ำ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 
แล้วพอแต่ว่าซ้ำนั้นโอ้โหแม่นตัน
พวกละก่อน
พอแต่ว่าถึงที่ปทุมมา
นี่นี่ให้เราให้เราสอนลำ
เมื่อ
โอ้โห
ปทุมมา
แต่ข่อยยังเอาตัวบ่รอดอยู่
เมื่อเราอยู่ อยู่กับพ่อได้พ่อหมูเป็นขี้ข้า
ไหนไอ้ต้น ไอ้ต้น
ขี้ข้าทาสใส่สงสารเจ้า แม่ ละมามือนี้ ละมามือนี้
พู้นน่ะ
สีเท้าน้อง สีเท้าน้อง บ่อยู่
แปดเก้าคลิปแล้วเด้อห่า
สีเท้าน้อง บ่อยู่นี่
สิมาแปดเก้าคลิปหยัง
ละมามือนี้สีเท้าน้อง
ข้อยบ่แม่นเจ้าข้อยบ่ได้โปมปานนั้น
ข่อยแหม อะ
แม่
พอแล้วล่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม